บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด เอาอีกแล้ว พอแล้ว เฮ้ย ดูดให้หน่อยที่หลังบ้านอ่ะ อืม นะบอ จนได้ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระปริพินะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภสัมพุทโธ สุจีรัง ปารินิพุตโต คุเนหิ ทรมาโน ทานิปารมีหิ จทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุ อัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิกขาลตเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตารุวนาคหาเนเคหาวตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรถาลวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนาสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมทันตา สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสูสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตวยะวะยะวะหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตคุณโยคะวะสัปปะวตังอสุมิกายัมหิปิตเถวยถาติทันเตเอกังวินาจัตถิตะเรสามสัมภเวนะโลเกกทาติจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอธิทุตถสถังวิยูหิปันทิตาชเนหิวิชันยุ วิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลพนียังเกสันติสุทธุวิธิทังคุณกายตายนาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุทธปัสสาทฐานัง ปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญญาภา ปุณณภูมังทุกขปมุจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมาอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยาอุยุปานิสายถังสัมมากิเลสมะสะ กิเลสมะละโยธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ละตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะ จาปิสัสสตังสุปัสสนจิตาตถานุปจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะ อืมมีไหนลงมีแน่ฮะนี่ตถานุปาริจริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุต เตเชนะตัสสะจัสนาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมวินายัมปิมันปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชานตัสโสปานิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุทธปสะสุปสาทากาโร แปดนมการสิทธิกถาโยจักขุมโมหามลาปะกัดโถสามังวพุทโธสุปโตวิมุตโตมนัสสะปาสาวินิโมจิยันโตปาเปสิเขมังชันตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสสะฐานันจะวินายกันจะตันเตยสาเตชนะสิทธิโหตุสัพพันตริยาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสตุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินญานิโกธัมมัทรสาธารีสาตาวโหสันติกโรสุปินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตริยาจวินาสเมตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทันนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตายสปินโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตสวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเอนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปวะอาหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตัตโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยายุนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสัมปันสันติเกปัญเจกปถาภาเสยามาติอตโขตาเทวตาภเสยถาปีนามะพลวะปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมัสสัมยังคหิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตละภิโกสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกัมมะกังสุสารถีวาเนตานิคเหตวาอินทาริยานิลขันติปฏิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเขตวาขีลังเขตวาปริคังอินทขีลาอุหจมเมซา เตจรันติสุทธาวิมลาจกุมตาสุทันตาสุสูนคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนาคตาเสนเตคมิสันติ อปายภูมิมหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจเยวิเตภิกขเวอเหสุอติตัมมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอา ไมหังเอตระหิอาจิขิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกรรมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ ที่นี่ได้ไหม คนสวดมนต์เหรอ มีกันอยู่นะ สิโลกามนุกัสสามิตถาภูมิมาตถาสิตาเยสีตาคิริขวรังปกิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสะสุธาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอัตปาวะโลสุตวะพุทธสัสสะนาเตสัมปาตุละหุยานาอนุสานาทัสนาอเปเกสตามัทคุสหัสสังอนาสตาลิงสตังเอเกสหัสนาอนุสานามัทสุอเปเกนันตมัทคุทิสาสภาปุลาหุงจันจสภาพิญญายาวกิตวานัจกุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังคีตยิสมิหิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายขาภูมกาปิลวัฏวาเอทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติงมนัง ชาสหัสสหิมวตายขานานาตาวริโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังโมทัมมนาภิกมุ สาตคิลติสหัสสายขานานาตาวริโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตาวริโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวริโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังภูมิพิโรราคัชชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนาพิญโยนังสตสหสายขานังปยิรุปาสติภูมิพิโรราชคาหิโกเวปุลสะ เวปุ ภูมิพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตาลโถปสาสติกันทพนาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิโรโหตปสาสติ ภูมิพันธนาธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตปิตัสสะภะโวทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังนาคานัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง อุตตรัญจติสังราชาโกโลตปสาสติยคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทตาละโถทหิเนนะวิรุหะโกวชิเมนะวิรุปโกโกโลจารังทิสันจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสันทตาละมานาอัตถสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถตกินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจมาตาลิจิตาเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติงพลุสุยาวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสหราชุพิโมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูนวสานาคาเวสาราสหตัจกากัมพะละสัตตลาอาคูปายคาสายติปิยมุนาทตาละขาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเยนาคาราเชสหสหลันติทิพาทิจาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนัมมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามาอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิโมหายันตานาคาสุปันนาสารนามกาสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะอัปสมุทังสุราธิตาภาตโรวสาวเสติที่มันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนมุติสาสตันจัพริโปตนาสเพเวจานามกา สันนาหิตวะพลิเสนังละหุพัทมุปะกมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวิจาเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทโวสมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโกเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทางกายาสเพนันตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจเทวะสหริจาสมาจทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวะจันทมาลุคูบุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวะสุริยมาคูบุรกิตานัคตานิบุรกิตวะอาภูมัทวะลหากาวสุนังมาโสเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพนันตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคุณภาษานาคาอาถาคูสหภูเทวชลมคิสิขาริวะอริตกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโรหิตาวาสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสาโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเวเทวาวิจักขณาสถามตาหารคชาปนิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสตายามากัจกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลัมมะเสถาชตินมาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอาถาคุปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวานิโนนามันวยินาอาคันจุเยจันเยไสสาสหพวุตชาติมขิละโอคตินามนาสวะคเขโมคตาลังนาคันจันทวาสิตาติตังสุภาลธรรมาปรมโตจัปุตตาทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติวนาสหสภาลธรรมโลกานา มหาพลธรรมาพิติกติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัญจิกวังสังปติโนเอสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวายโตเตจะสเพพิกันเตสิเทเทเวสภาลธรรมเกมลเสนาภิกามิ ปัสสกนะหาสามัติยังเอตคณหาสาธตาลชินพันธมัทุโบสมันตาปริวาริถามาโวมุจิตถาโกจินังทิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตาลมหาจักรกตวานเพระวัง ยะถาพวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโธสยังวเสตัญจะสพังพิญญายาวชิตวานะจกุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายา มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปะรุสุตวาพุทธสัสสาสนังวิตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิชยุมสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังหนึ่งอเสวนาจะพาราณปัจฉิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังสองปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังสามพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวจาเอตมังคลมุตตมังสีมตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังห้าทานันจะธรรมจริยาจะกายาตกานันจะสังฆโหอนาวัชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังโหอรติวิรติปาปามัชฌปนาจสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมังเจคารโวจนิวาโตจะสันตุติจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนาเอตมังคลมุตตมัง แปดขันติจะโสวัจสตาสมนานันจทัสนังกาเลนะธัมมะสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังเก้าตโปจัพพะธรรมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังสิพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยสานกปติอโศกังวิรจังเขมาเอตัง เอตัมมังคลมุตตมังสิบเอ็ดเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปาราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินติวิตาอิทวังโหรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตานโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุขยังวิรคังอมตังปณิตังยทัสการสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุ ยังพุทธเสฏฐปริยบรรณยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมยวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตน อิทัมปิสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโกตามสาสนาหิเตปฏิปตามตามิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุญชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุขีนางปุรณางนวางนติสัพพวังวิรตาติตาริจิเยภวสมิงเตขีนะพิจาวิรุณหิสันทานิพันติทีลายถายัมปติโกอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสัสวัคอัตตหเวชิตังเสยโยยติตังอิต อิตราปชาอัตตทันตสัพโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโปนะมาโลสหพมุนาชิตังอปาชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิทกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะลิปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพะรูปตายามาสัมมโนโนครุยะถาตุมเหตุมเมเหอัตตานวาชเนยอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูครหิตาอิเมธรรมาสัมมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุมเมเห ปัชชะเหยถายะถาตุมเหอัตตานวาชาเนยถาอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหาเรยถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามปะมายุชลุปานิตัสสานสันติตานาเอตังพายังมรเนเปขามโนปุญญานิกยิลาถาสุขาวะ หานิอุปาณิยติชีวิตามปะมายังชลุปานิตัสสานสันติตานาเอยังเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชาเหปสันติเปโขโยทกายนะสังยโมวจายะอุทเจตสาตันตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปการโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโน สุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนัทุกติงขจติธัมมจาริสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาโหตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจาอารามะลุขะเจตยานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเหมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคัตโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิทังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสรนังเหมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขปมุจจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานาวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทิตังวินันตังอวนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะโนพรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจะพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียนั้นเวลาใครรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เรา ทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิอโหรตะมตันทิตังตังเวพเทการโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิพลังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปหินาภโววินาภโวเราจะเลยเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลาดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกรรมีกัมมทายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถา บทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางปุญญสัมปทางสัพพาเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจายังพลังอาหารตานันจาเตเชนะละขังคันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหาธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินิตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโรเตทาวิหารมันทะเลเทระจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิธรรมาจอิสลาสันตานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาเสสัง สังเสทะชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปีทุกขสักกโรตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปีธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุญญมะธัมเมอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกตัสสะญาณังญาณิกตานิเมเตสัญจะ ภาคิโนโหตุสันตานันตาปปามนะมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งผลบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตาจะไมหามาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะ ปัยยทิฏฐาวาอัญเยมัชชตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวกลาสังสรันตภวาภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเตวาเทวาเตสังนิเวทยุมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมัปปะทันจะปะโปนตุเตสัสสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้และขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญที่จะส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานสุปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านและขอส่งผลบุญให้กับ แมวที่ชื่อโอลิที่เสียไปปลายเดือนเมษายนสองห้าหกแปด